สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องกลางวันกลางคืนสำหรับคลิปแรกนี้นะคะ เราจะไปดูกิจกรรมที่เราทำตอนกลางวันนะคะ กลางวันจะมีดวงอาทิตย์ขึ้นทำหน้าที่ให้แสงสว่างนะคะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ และความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะทำให้เราอบอุ่นนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกิจกรรมกันเลย กิจกรรมวันนี้นะคะ เราจะไปเก็บดอกไม้กัน ไปเลยค่ะ
ดอกมาเลย
ดึงดอกค่ะดึงดอกค่ะ ดึงดอกดึงดอกอย่างนี้ ดึงดอก
ขอยังขอละ พอละ อ้าวพอแล้วนะคะไหนดูซิเด็กๆ วันนี้ได้ดอกไม้เยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
แล้วเราจะไปทำอะไรอีกคะ ตอนกลางวันเนี่ยเราสามารถเล่นของเล่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นของเล่นกันเลย สำหรับกิจกรรมที่สองนะคะ เราจะไปเล่นของเล่นกัน เด็กๆอยากเล่นไหมคะ
อยากค่ะ
งั้นเราไปกันเลย สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สำหรับตอนกลางคืนนะคะ เราจะเห็นดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาว อากาศรอบๆก็จะมืดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยเด็กๆคะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เด็กๆเห็นไหมคะ ดวงจันทร์เด็กๆชี้ซิดวงจันทร์อยู่ตรงไหน ดวงจันทร์มีดวงดาวไหมคะดวงดาวอยู่ตรงนู้นชี้ชี้ชี้สวยไหมคะ
สวย
กิจกรรมในตอนกลางคืนนะคะ คือนอนหลับพักผ่อน เราไปพักผ่อนกันเลย